การอดอาหารก็อดเพื่อภาวนา ไม่ได้อดเพื่ออย่างอื่น ถ้าใครอดอาหารเพียงจะแข่งกับหมู่เท่านั้น <laughs> อดเปล่าประโยชน์ อดเพื่อจะให้มันหลายวันเฉยๆอดเปล่าประโยชน์ อดไปแล้วยิ่งฟุ้งยิ่งซ่านยิ่งไปหาคุยกับหมู่กับเพื่อนอันนั้นใช้ไม่ได้การอดอาหารต้องอยู่ในความสงบดูใจของตนเอง ถ้าหากว่าใครอดอาหารแล้วดูใจของตัวเองได้ อยู่ในความสงบ ไม่ปรุงฟุ้งซ่าน เราจะไปอยู่ที่ไหนในทิศทั้งสี่อยู่ได้ทั้งนั้น อยู่ตามลำพังตัวเองก็ได้อยู่กับหมู่กับเพื่อนก็ได้อยู่หมู่มากก็ได้อยู่หมู่น้อยก็ได้แต่ถ้าหากว่าตัวเอง ภาวนาไปหาคิดแต่ปรุงฟุ้งไปหาคนอื่น ไม่ได้ล่ะแปลว่าจิตใจไม่อยู่กับตัวเอง ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นสุข ไปอยู่ที่ไหนก็กวนหมู่คุยทั้งวันทั้งคืนหาความสงบสุขไม่ได้ แต่ตัวเองไม่รู้ตัวเองหรอกแต่คนอื่นดูแล้วผู้ปฏิบัติดูแล้วน่าทุเรศพระองค์นี้ใช้ไม่ได้ ปรุงฟุ้งซ่าน หาคุยแต่หมู่พวกเพื่อน อยู่ตามลำพังไม่ได้ อันนี้ให้พวกเรา อย่าคิดว่าคนอื่นไม่ดู ให้ดูตัวเองเอาไว้ อันนี้คือการอดอาหาร แต่ถ้ามันหิวออกมาฉัน เราไม่ได้อดเพื่อให้ตาย เราอดเพื่อภาวนา ถ้ามันฉันมากเป็นไงมันง่วง มันง่วงมันหาวนอนนอนไม่รู้จักตื่น เราต้องอดอาหารในเมื่ออาหารไม่อยู่ในท้อง ความหิวก็มีจริงอยู่ แต่ว่าความง่วงไม่มีเราจะไปนั่งภาวนาที่ไหนใจของเราสงบนิ่งทั้งนั้นแหละท่าน ต้องใช้การบังคับบ้าง จะให้มันอยู่ตามอำเภอใจตามอัธยาใจเป็นไปไม่ได้ พออดอาหารแล้วอยากจะให้มันนั่งนานเลยเป็นไปไม่ได้มันก็อยู่ในใจอีกอย่างเก่านั่นแหละ เราก็ต้องบังคับให้เราอยู่ในความสงบให้นิ่งให้อยู่ในกรรมฐานที่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอน ถ้ามันฟุ้งจริงๆเอาอ่านหนังสือ ฟังเทป ถ้าฟังเทปยังไม่อยู่ทดลองอ่านหนังสือ ถ้าอ่านหนังสือยังไม่อยู่ท่องหนังสือ ท่องบทใดบทหนึ่งพยายามท่อง อันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันที่จะทำให้ ไม่ให้มันฟุ้ง อย่าไปปล่อยให้มันฟุ้งเดี๋ยวปล่อยฟุ้งมาก <laughs> เป็นบ้าได้ง่ายๆเหมือนกันนะ ยิ่งอดอาหารเนี่ย อาหารมันมีอยู่ในท้องนะถ้าคิดอะไรคิดแบบมันคิดนอกโลกนะ ไม่ใช่คิดอยู่ในโลกธรรมดา เพราะนั้นเวลามันเอาไม่อยู่ล้างไม่อยู่รีบมาฉันอาหาร อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นบ้า <laughs> มันเคยมีนะ พูดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลวงพ่ออดมาก่อนแล้ว หลวงพ่อรู้ ว่าอะไรเป็นอะไร การอดอาหารเราไม่ได้อดเพื่ออย่างอื่นเราอดเพื่อภาวนา ถ้าทานอาหารมากมันเป็นยังไง ทานอาหารน้อยเป็นยังไงอดอาหารเลยเป็นยังไง สรุปแล้วก็คือเพื่อจิตใจทั้งนั้นแหละจากนั้นก็ดูผล ผลก็คือใจ ในใจของเราล่ะ มันเป็นยังไงในขณะที่อดอาหารมันเป็นยังไง จิตใจเราเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องได้สังเกตทบทวนอยู่เสมออันนี้แปลว่าการทำมาค้าขายของเราเนี่ย เราได้ทบทวนทุนกำไรไว้อยู่เสมอ แปลว่าผู้นั้นเป็นผู้ฉลาดรอบคอบการที่จะทำสิ่งไหนรอบคอบรอบด้าน ไม่ใช่ว่าอดซื่อบื้อเห็นเขาอดก็อดไป อดแล้วก็ไปหาคุยหมู่ทั้งวันใช้ไม่ได้นะอย่างนั้นนะอย่าไปทำดีกว่า ทำให้คนอื่นรำคาญอีกต่างหากตัวเองก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร อดมันก็ต้องดูนั่งอยู่กับกุฏิตัวเองเดินจงกรมออกเดินแล้วก็นั่งออกจากนั่งแล้วก็เดิน ถ้าเหนื่อยแล้วก็พักผ่อนบ้าง พักผ่อนมันก็ไม่หลับหรอกอาหารไม่มีในท้องหลับก็หลับน้อยมาก แต่ให้มันเพลียมันไม่เพลียหรอกมันไม่หิว ไม่หิวอีกต่างหากถ้าอด 2-3 วันไปแล้ว ยิ่งฝนตกอย่างเนี้ยอย่างฝนตกลินอากาศเย็นๆอย่างนี้เหมาะที่สุดการอดอาหาร แต่เดินไม่ได้แต่พอฝนหยุดแล้วก็ลงไปเดินได้ บางทีแฉะๆยังลงไปเดิน เดินเป็นไรไปเราเดินไปที่อื่นยังเดินได้ หลวงปู่บัวหนองแซง ท่านไปอยู่ที่ห้วยทราย พวกน้าพวกอาพวกญาติพี่น้องหลวงพ่อยังพูดให้ฟังหลวงปู่บัวเนี่ยขยันจริงๆขนาดเดินจงกรมทางจงกรมเป็นร่องเลยว่างั้นพอฉันจังหันเสร็จกั้นร่มเดินจงกรมฝนตกเนี่ยก็เดิน กั้งร่มเดินว่างั้น มาสิฟังสิครูบาอาจารย์รุ่นเก่า ท่านบอกว่าถ้าจิตยังฟุ้งซ่านอยู่จะไม่หยุดเดินจงกรม ถ้าจิตอยู่ในกรรมฐานจึงจะออกจากทางเดินจงกรม ถ้าจิตยังฟุ้งปรุงฟุ้งเอาไม่อยู่จะเดินจงกรมอยู่อย่างนั้นเพราะนั้นท่านเดินจงกรมเป็นหลักสิ่งเหล่านี้ก็เป็น ตัวอย่างให้ดูให้ฟังถึงจะไม่ทำถึงขนาดนั้นก็อันนี้ก็คือตัวอย่างหนึ่ง ที่ครูบาอาจารย์ท่านพาทำมาแล้วพาปฏิบัติมาแล้ว ไม่ใช่ว่าฉันจังหันเสร็จแล้วก็ไปนอนตาปืออย่างนั้นไม่ได้เลยพอแล้วนินกินแล้วนอน อันนั้นไม่ใช่ทางไม่ใช่แนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาอย่างน้อยก็นั่งภาวนานั่งคิดนั่งอ่านถึงจะนอนก็นอน พิจารณา ร่างกาย เรานอนเนี่ยเหมือนกับคนตายถ้าหมดลมเมื่อไหร่ก็เหมือนกับคนตายแล้ว ใจของเราเนี่ยก็อยู่ในร่างกายของเรา เราพิจารณาเราเห็นกาย แต่เมื่อกายตายแล้วใจของเราเนี่ยก็ออกจากร่างไปอีกเหมือนกัน ไปหาเกิดที่อื่นอีกเพราะนั้นกายกับใจของเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ เดี๋ยวนี้เรามีอายุเท่าไหร่แล้ว ถามดูใกล้หรือยัง แล้วก็ ชีวิตของเราทุกคนพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเหมือนน้ำค้างใบบัว หรือเมล็ดงาอยู่ปลายเหล็กแหลมพร้อมที่จะกลิ้งตกได้ทุกเวลา อันนั้นอีกส่วนหนึ่งไม่ได้เลือกเวลาไม่ได้เลือกการสถานที่ ไม่ได้เลือกว่าผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ พร้อมที่จะล้มหายตายจากโลกนี้ได้ทุกเวลา เหมือนกับผลไม้ พอออกดอกขึ้นมาเม็ดเล็กๆ เป็นลูกเล็กๆก็หล่นเราให้สังเกตดูสิ มะม่วงเม็ดเล็กๆมันหล่นไหม มันก็หล่น พอเม็ดโตเท่าหัวแมลงวันมันก็หล่นอีก พอโตขึ้นขนาดนิ้วโป้งนิ้วก้อยมันก็หล่นลงอีกขนาดเป็นหนุ่มจะเข้าแกนมันก็แตกหล่นลงอีก เมื่อมันสุก มันก็หล่น แล้วมะม่วงไม่มีลูกไหนที่จะอยู่ในต้นมะม่วงได้ ข้ามปีข้ามเดือน เป็นอนันตกาลไม่มี มันก็หล่นทั้งหมดเมื่อมันสุกแล้ว แปลว่าปีหนึ่งจบ อันนี้แปลว่าครบรอบของมัน อันนี้ก็เหมือนกันนะชีวิตของเราเหมือนถ้าจะเปรียบเทียบกับเหมือนผลไม้ เราจะเอาจีรังถาวรแน่นอนกับสังขารร่างกายนี้เป็นไปไม่ได้ ร่างกายนี้เป็นอนิจจังของไม่เที่ยง อย่างสมมุติว่าชีวิตของหลวงพ่อเนี่ย ตั้งอยู่บนยอดเขาภูก้อนว่างั้นแต่นับหนึ่งวันเกิดก็ว่านับหนึ่งจากหลังเขาภูก้อน ถ้าจะเปรียบเทียบกับน้ำน้ำตกลงจากหลังเขาภูก้อนไหลลงไหลลงจากหลังเขาภูก้อน ไหลลงมาลำรางออกจากลำรางตกน้ำโสม ออกจากน้ำโสมตกลงน้ำโขง พอถึงน้ำโขงก็ไหลไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ชีวิตของหลวงพ่อเนี่ยอยู่นั่นน่ะ อยู่ เขาเรียกอะไรแกล้งผีแกล้งผี ในระหว่างเมืองลาวกับเขมรเนี่ยภูพานข้ามไปทาง เมืองลาวเขมรมันเป็นแดนกลางเป็นหินขรุขระเมื่อ ตรงนั้นเขาเรียกว่า น้ำข้ามภูเขาว่างั้นเถอะ เป็นหินสลับซับซ้อนมากที่น้ำโขงมันผ่านตรงนั้น เขาเรียกว่าแกล้งผีว่างั้นเนี่ยคงจะเป็นพวกผีตายไป แล้วไปค้างอยู่ที่นั่นนะกระดูกใครกับกระดูกใครคงจะไปค้างกันอยู่ที่นั่นเหมือนกันเถอะ เพราะว่ามันเป็นภูเขาสลับซับซ้อนมากตรงนั้นที่น้ำไหลข้าม นี่นั่นแหละ ชีวิตของหลวงพ่อเนี่ยขนาดนั้นแหละเห็น60จากนั้นก็เลยจากนั้นไปก็ข้ามแก่งผีไปก็ใกล้ทะเลเข้าไปเรื่อยๆตกทะเลก็ไปว่า จบชีวิต เดี๋ยวนี้มันครึ่งค่อนเข้ามาแล้วจะว่าครึ่งไม่ได้ ถ้าว่าครึ่ง50 ปีอายุครึ่งไม่ได้ คนอายุ100 ปีหาได้ยาก เพราะนั้นจะว่าตัวเองอายุ60 ปีครึ่งแล้วไม่ได้เลย แปลว่าใกล้ไป ถ้าเป็นตะวันก็ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามเข้ามาแล้วบ่ายสองเหมือนกันไป เพราะนั้นชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนอย่าประมาทจนเกินไปนะแต่ถึงยังไงยังไงก็ให้ภาวนาเอาไว้ภาวนาเนี่ยแหละทำจิตจำใจสำคัญ อย่าไปตีโพยตีพาย อย่าไปหาดูถูกมาพูดให้คนอื่นให้ดู รักษาเต็มที่แล้วไม่ไหวแล้วก็ปล่อยทิ้งเท่านั้นมีทางเดียวไม่มีอย่างอื่น อัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน โกหินาโถปโรสิยาคนอื่นใครเลยจะเป็นที่พึ่งเราได้นอกจากตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะให้ภาวนาให้ได้พยายามปล่อยวางให้ได้ พยายามดูร่างกายสังขารของเราให้ได้ ให้ดูให้แยกออกร่างกายสังขารกับจิตใจนั้นคนละอันกัน ไม่ใช่อันหนึ่งอันเดียวกัน ร่างกายนี่แตกสลายตายแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น แต่ส่วนจิตใจนั้นไม่ จะต้องไปเกิดไปปฏิสนธิออกจากร่างกายนี้แล้วไปหาเกิดที่อื่น ถ้าเรามีบุญก็ ไปเกิดที่สูงส่งขึ้นไปได้ ถ้าเรามีบาปก็ตกนรกหมกไหมไปเรื่อยล่ะ เพราะนั้นเราจะให้เสียท่าเสียทีเกิดมาพบพระพุทธศาสนา พบพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนให้พวกเราสำเนียกสำนึกไว้อยู่เสมอหลวงพ่อพูดครั้งไหนก็บอกว่าคนทั้งหลายไม่กล้าทุ่มเท ไม่กล้าทำคุณงามความดีเพราะไม่มั่นใจว่าตายแล้วจะเกิดหรือไม่ แต่ว่าตายไม่ตายแล้วเกิดแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้แล้วครูบาอาจารย์ยืนยันหลวงปู่หลวงตาท่านภาวนาแต่หลวงพ่อก็เถอะ หลวงพ่อยืนยัน ร้อยทั้งร้อยพันทั้งพัน ตายแล้วเกิดอีก ไม่เป็นอย่างอื่น ทุ่มเทลงไปเถอะคุณงามความดีสั่งสมบุญไว้เถอะอย่าประมาท ตายแล้วไม่สูญจริงๆตายแล้วเกิดอีก ในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนเอาไว้ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ ท่านตายแล้วสูญท่านจะระลึกได้ยังไง พระพุทธเจ้าระลึกชาติหนหลังได้ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติ ตั้งความปรารถนา กับพระพุทธเจ้าทีปังกรนะ ก่อนที่พระพุทธเจ้าทีปังกรเป็นผู้พยากรณ์พระพุทธเจ้า ของเรา สมัยนั้นเป็นสุเมธาดาบสเป็นดาบสอยู่ในป่า มีฌานท่านเหาะได้ เห็นประชาชนทั้งหลายกำลังทำถนนหนทาง เพื่อให้พระพุทธเจ้าพระสงฆ์เดินไปบิณฑบาตตอนเช้าอย่างฝนตกอย่างนี้ สุเมธาก็เหาะมาทางอากาศมาเห็นประชาชนกำลัง ทำถนนกันอย่างอุตลุดว่างั้นเถอะเพื่อจะให้ทันพระพุทธเจ้าบิณฑบาตพระพุทธเจ้าเสด็จมาคงจะรีบด่วนมั้ง คงไม่ได้บอกล่วงหน้าพี่น้องประชาชนญาติโยมแต่ไรก็ ออกไปทำถนนหนทางกันอุตลุด สุเมธาดาบสท่านก็มาทางอากาศ พอมาเห็นคนทำถนนท่านก็เอ้าพวกท่านทำอะไรทำไมทำขมักเขม้นนัก เขาก็บอกว่าทำถนนเพื่อให้พระพุทธเจ้าพระสงฆ์เสด็จไปบิณฑบาตให้ทันตอนเช้าเนี่ย เอ้าให้ผมช่วยได้ไหมได้ครับ เขาก็เห็นว่าฤาษีเป็นผู้มีฤทธิ์ใช่ไหม เขาก็เอาที่ขี้โคลนให้ฤาษีทำเหมือนกัน เขาว่าฤาษีคงจะใช้ฤทธิ์ทำแต่ที่ไหนได้ฤาษีก็ทั้งใช้จอบใช้เสียมใช้มือเหมือนกันว่างั้นเถอะ ฤาษีก็ถลกหนังเสือออกแล้วก็ม้วยผมดีๆแล้วมัดผมดีๆก็ โจงกระเบนแล้วก็จอบขุดดินเนี่ยทำถนน พอทำไปแล้วพระพุทธเจ้าเสด็จมายังไม่เสร็จยังหน่อยหนึ่ง อย่างของสุเมธาผมมันเป็นน้ำเนี่ยสุเมธานอนเลย นอนเหยียดกายหันศีรษะมาทางพระพุทธเจ้า ให้พระพุทธเจ้าไต่หลังตัวเองเลย พระพุทธเจ้าพยากรณ์เลยท่านั้น ดูก่อนพระสงฆ์ทั้งหลายดาบสคนนี้ต่อไปในอนาคตจะได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ชื่อพระโคตมะ โคตมะโคตพระโคดม บิดาชื่ออย่างนี้มารดาชื่ออย่างนี้ ภรรยาชื่ออย่างนี้ บุตรชื่ออย่างนี้อัคคสาวกซ้ายขวาชื่ออย่างนี้พุทธอุปถากชื่ออย่างนี้ พุทธอุปถากชายอุปถากหญิงชื่ออย่างนี้ พระพุทธเจ้าพยากรณ์ไว้หมดจากนั้นก็ พระพุทธองค์ของเราเป็นโพธิสัตว์ละบัดเป็นได้รับพยากรณ์ละบัดแน่นอนเราจะต้องได้เป็นพระพุทธเจ้าในเมื่อรับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแล้วแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น จากนั้นท่านก็เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารวกวนเวียนสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนเป็นพระเจ้าจักรพรรดิบ้างเป็นพระเจ้าแผ่นดินบ้างเป็นทุกตะบ้างเป็นสัตว์สาลาสิงบ้างวกวนเวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสารเพราะนั้น ท่านบอกว่าตายแล้วไม่สูญ ตายแล้วเกิดอีก แต่ไม่รู้การเกิดนั้นสุดแท้แต่การกระทำของเราถ้าเกิดภพนี้ชาตินี้เราประมาทเลินเล่อลืมตัว มีแต่กิน มีแต่เที่ยวมีแต่เล่นมีแต่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ได้สั่งสมบุญกุศลแปลว่าชีวิตนี้เกิดมาขาดทุน แต่ถ้าว่าเกิดมาชาตินี้เราสั่งสมบุญกุศลทำบุญทำทานไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบิดามารดา ชาตินี้เป็นกุศลจิตใจอ่อนน้อมถ่อมตนเกิดมาแปลว่าสั่งสมบุญกุศลได้กำไร ไปเกิดสูงส่งขึ้น พอไปเกิดในที่สูงขึ้นมาแล้วมีเงินมีคำทรัพย์สมบัติลืมตัวเข้ามากินเหล้าเมายาสุรานารีสิ่งชั่วทั้งหลายทำหมด พอมีเงินขึ้นมาตกต่ำลงไปอีก พอต่ำตกต่ำขึ้นไปทุกข์ยากลำบากเอาทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี ประกอบคุณงามความดีเข้ามาอีกอ้าวสูงส่งขึ้นไปอีก พอสูงคุณทำความชั่วอีกบางคนก็ทำพอขึ้นสูงส่งไปทำคุณงามความดีก็มี แต่บางคนพอสูงส่งขึ้นมาทำความชั่วตกนรกหมกไหม เข้าโทษซะก่อน เมื่อพ้นจากโทษมาเกิดเป็นมนุษย์เห็นทุกข์เห็นยากเอาสร้างคุณงามความดี มันเป็นอยู่อย่างนี้ในชีวิตของมนุษยชาติพระพุทธองค์ท่านมองไปในอดีตชาติของพระองค์ เพราะนั้นพระพุทธองค์บอกว่า ใจดวงนี้ของเราเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยว เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารลุ่มลุ่มดอนดอนสูงสูงต่ำต่ำไม่มีที่สิ้นสุดน่าเบื่อ สิ่งที่ให้มันกลิ้งไปกลิ้งมาในภพน้อยภพใหญ่ภพภูมิต่างๆนั้นเพราะอะไร พระพุทธองค์มาในชาติตรัสรู้นะพระพุทธองค์ก็พิจารณาดูก็คือตัว กิเลสทั้งหลาย ในใจของพระองค์คือราคะโทสะโมหะ ตัวโมหะตัวอวิชชาเนี่ย พาให้ดวงวิญญาณนี่ลุ่มหลงมัวเมาในวัฏสงสาร ตัวกิเลสนั่นก็คือวัชพืชที่เกิดมาจากแผ่นดิน ตัวอวิชชาเนี่ยคือแผ่นดินนะ อวิชชาปัจจยาสร้างข้าราเนี่ยความโง่ตัวนี้ เหมือนกับแผ่นดิน ราคะเนี่ยเกิดขึ้นมาเหมือนกับวัชพืชต้นไม้เกิดจากแผ่นดินโทสะเหมือนกับต้นไม้เกิดในแผ่นดิน ถ้าไม่หลงมันก็ไม่โกรธถ้าไม่หลงมันก็ไม่รัก ถ้าไม่หลงมันก็ไม่โลภ คือว่าตัวหลงเนี่ยเป็นพื้นฐานของกิเลสทั้งหลายทั้งปวง เพราะนั้น อย่างพระอนาคามีท่านชำระกิเลสราคะโทสะได้แต่ยังเหลือโมหะยังไม่จบท่านก็ยังไปอยู่ ชั้นพรหมห้าชั้น อวิหาตปาทุสาสุสีเนี่ย ถ้าว่าชำระตัดกิเลสอวิชชา โมหะได้แล้วเข้าสู่นิพพานเลยไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีก พระพุทธองค์ดูตัวนี้แล้วว่ากิเลส ที่ว่าจิตใจของมนุษยชาติสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี่คือตัวอวิชชาเป็นตัวแปรที่ทำให้สรรพสัตว์เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเพราะนั้นท่านจึง ให้พวกเราท่านทั้งหลายบำเพ็ญทานศีลภาวนาเพื่อเดินไปสู่ มรรคผลนิพพาน มรรคแปดเดินไปหามรรคหาผล เพราะนั้นพวกเราทุกๆคนนะอย่าประมาทนะ ตกทะเลแน่ๆไม่วันใดก็ต้องวันหนึ่งนะ แต่ว่าที่เราจะไปสู่ปรโลกนั้น ไม่ตายไม่สูญบุญกุศลมีจริงทำบาปได้บาปทำบุญได้บุญเพราะนั้นสั่งสมเอาไว้อย่าประมาท เก็บหอมรอมริบใส่ใจเอาไว้ ทุกคน ไม่หนีหนีไม่พ้นทุกคน หลวงพ่อที่พูดอยู่นี่ก็หนีไม่พ้นเหมือนกันแต่เยียวยาไปตามอัตภาพ เมื่อมีโรคภัยไข้เจ็บก็รักษา พยาบาลดูแล สุดความสามารถเมื่อสุดความสามารถเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น <laughs> หามไปเผาได้ก็ จบเพียงแค่นั้นได้พบหนึ่งชาติหนึ่ง ชาติหนึ่งละบาทเนี่ย <laughs> ทีนี้ก็ต่อไป นับชาติที่สองต่อไปอีกไปหาเกิดอีกบาทเนี่ยจะไปเกิดที่ไหน ถ้าเรามีบุญกันนะไปเกิดสูงส่งขึ้นไปไม่ต้องเกิดกับทุกข์ยากลำบากไปเกิดไปเลือกเกิดเอาเลยที่ไหนมันรวยเกิดมาชาติหน้าเราจะเกิดเพื่ออะไร เราจะเกิดมาเป็นนักบวชหรือเราจะเกิดมาเป็นเศรษฐีหรือเราจะมาเกิดเป็นชาวไร่ชาวนาหรือเราจะเกิดเป็นพ่อค้าหรือจะเกิดเป็นกรรมกร เราเลือกเกิดได้ทั้งนั้น ดูแม่ของเรา ดูพ่อของเรา ก่อนที่จะไปเกิด พระพุทธเจ้าก่อนที่ท่านจะมาเกิดท่านก็มองดูเลยเราลงไปเกิดนี่เราจะเป็นอะไร ท่านก็มองเห็นพระเจ้าสุโธทนะนางสิริมหามายาพระมารดา เราเกิดนี่ลงไปนี่ตรงเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อเกิดไปแล้วเราจะได้เป็นตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าคราวนี้ บารมีของเราถึงแล้วนะ เลือกเกิดถ้าคนมีบุญเป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าคนมีบาปเลือกเกิดไม่ได้แล้ว พอตายปุ๊บก็ไปเห็นโพรงใหญ่ๆไปเกิดเป็นท้องวัวท้องควายไปเลยเห็นไปอยู่ถ้ำใหญ่ๆออกมาเป็นลูกสัตว์ไปเป็นแห่ ดังนั้นต้องระวังนะสั่งสมบุญกุศลไว้นะก่อนตายต้องระวังนะ พุทโธพุทโธพุทโธไว้นะให้มีสติไว้นะอย่าไปคิดถึงใครอื่นนะ ต้องให้ดูใจตัวเองนะพยายามทำจิตให้สงบไว้นะ นั่นแหละก่อนที่จะตายให้เตรียมพร้อมอย่างนั้น ก่อนที่จะเข้าสู่ปรโลกภายภาคหน้าต้องทำใจอย่างนั้นไว้ ถึงจะไม่ตายก็เถอะนะต้องเตรียมไว้อย่างนั้น อีกสักวันหนึ่งต้องผจญภัยแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น